คุณเคยสงสัยไหมว่า เสียงหัวเราะใสๆของเด็กสาวตัวน้อยอาจซ่อนคำสาปที่กลืนชีวิตคนทั้งบ้าน เพียงก้าวแรกที่คุณเปิดประตูหลังเก่า คุณจะได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อเพื่อนใหม่ของเธอ และเมื่อประตูปิดไม่มีใครได้ออกมาอีกเลย กดดูให้จบถ้าคุณกล้าฟังทุกลมหายใจในบ้านต้องห้ามหลังนี้ อง N I แชมชาวไก10 T U I M I N E M T ฮอม B A แห่ง X O M T H Y D U K K ไคแซงชอย ในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ มีบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่ริมสุดของถนนดินแดง บ้านหลังนี้มีชายชราอายุราว70 ปี ชื่อว่าลุงถวิล เขาอาศัยอยู่กับหลานสาววัย10 ขวบชื่อคิม ทุกเช้าลุงถวิลจะจูงมือน้อยๆของคิม พาเดินเล่นรอบสวน แสงแดดอ่อนๆส่องลอดต้นไม้ลงมาบนเส้นผมสีดำของเด็กหญิง เสียงหัวเราะของขิมดังก้องในอากาศ เหมือนบทเพลงที่อบอุ่นหัวใจ แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่ขิมกำลังเล่นตุ๊กตาอยู่หน้าบ้าน เพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามชื่อว่าป้าสี เดินถือกล่องขนมมาทางบ้านลุงถวิล เธอเห็นลุงถวิลนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่า ใบหน้าเขานิ่งเฉยดวงตาเม่อลอย ขิมหันมายิ้มให้เธอชวนป้าสีเข้าไปในบ้าน แต่ป้าสีรู้สึกแปลก ฮ่าฮ่าบ้านดูเงียบเกินไป อากาศเย็นผิดปกติ แม้ว่าเป็นเวลากลางวัน กลิ่นเหม็นอับลอยปะปนกับกลิ่นสมุนไพรลอยมาตามสายลมอ่อน ฮ่าฮ่าป้าสีก้าวเข้าไปช้า ฮ่าฮ่าภาพถ่ายครอบครัวบนฝาผนังถูกปิดด้วยผ้าดำ ขิมวิ่งขึ้นชั้นบนบอกว่าจะไปเอาของเล่นมาให้ดู ลุงถวิลยังคงนั่งนิ่งไม่พูดอะไร ป้าสีเหลือบมองไปที่กรอบรูปหลังตู้ไม้ ภาพของขิมกับลุงถวิลในวันเกิดเมื่อ3 ปีที่แล้ว เธอจำได้ว่าขิมเพิ่งมาอยู่กับลุงหลังจากพ่อแม่ประสบอุบัติเหตุ แต่สิ่งที่แปลกคือ รูปนั้นมีริ้วรอยบางอย่างเหมือนน้ำตาไหลผ่าน เสียงฝีเท้าดังแผ่วเบาจากชั้นบน ขิมเดินลงมาพร้อมตุ๊กตาตัวเก่า ที่มีคราบสีดำปื้นใหญ่ตรงหน้าอก ป้าสีเอื้อมมือรับมัน เนื้อผ้าชื้นเย็นเฉียบอย่างน่าขนลุก ขิมยิ้มบางๆแล้วพูดเสียงแผ่วหนูเย็บมันใหม่เมื่อคืนนะคะมันขาดตรงหัวใจ ขณะที่ป้าสีกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง เธอสังเกตเห็นคราบเลือดจางๆบนชายกระโปรงของขิม ทันใดนั้น เสียงเปิดประตูห้องชั้นบนก็ดังขึ้นเอง แม้ว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ป้าสีหันขวับ ลมหายใจขาดห่วง เสียงหัวเราะของขิมเปลี่ยนเป็นเย็นเยียบ เธอกระซิบว่าคุณยายเคยบอกไว้ว่าห้ามเปิดห้องนั้นเด็ดขาด ป้าสียืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงของมันชัดเจนในหูตัวเอง ประตูห้องบนชั้นสองค่อยๆแง้มออก เสียงบานพับดังเอียดเหมือนมันไม่ได้ถูกเปิดมานานหลายปี กลิ่นเหม็นเน่าพุ่งออกมารุนแรงจนป้าสีต้องยกมือขึ้นปิดจมูก เธอรู้สึกวิงเวียนเหมือนจะเป็นลม ขิมยังยืนอยู่ข้างบันได แต่แววตาเปลี่ยนไป ไม่มีความไร้เดียงสาเหลืออยู่อีกแล้ว เธอพูดช้าๆด้วยน้ำเสียงราบเรียบคุณยายบอกว่าข้างในมีของสำคัญมาก ป้าสีฝืนก้าวเท้าขึ้นบันได แม้ใจจะตะโกนห้าม แต่ขากลับไม่ยอมฟัง พื้นไม้ส่งเสียงลั่นเมื่อถูกเหยียบ ฝุ่นหนาเตอะเกาะเต็มลูกบิด เธอเปิดประตูออกกว้าง และสิ่งที่เห็นทำให้ขาเธออ่อนแรง กลางห้องมีเก้าอี้ไม้โยกเก่า ฮ่าฮะ มีผ้าห่มคลุมบางอย่างไว้ บางอย่างที่มีรูปร่างเหมือนร่างคน กลิ่นเน่าแรงขึ้นเรื่อย ฮ่าฮะ ป้าสีตัวสั่น เหงื่อไหลเต็มหลัง เธอค่อยๆเดินเข้าไปไกล ทุกก้าวเหมือนเดินลงสู่นรก ลุงถวิลยังคงนั่งอยู่ข้างล่าง ไม่เคลื่อนไหว ไม่มีเสียงใดๆออกมาจากเขา ป้าสียื่นมือไปจับผ้าห่ม หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด มือสั่นระริก และในที่สุดเธอก็ดึงผ้าผืนนั้นออก ใต้ผ้าห่ม คือร่างของหญิงชราคนหนึ่ง ใบหน้าเหี่ยวแห้งดวงตาเบิกโพลง ศีรษะพิงพนักเก้าอี้ แต่ไม่มีลมหายใจ ริมฝีปากแห้งแตก เหมือนจะกระซิบบางอย่างก่อนตาย ป้าสีผงะถอยหลัง แต่หันมาเจอขิมที่ยืนอยู่ตรงประตู แววตาเธอวาวโรจน์เธอยิ้มกว้างแล้วพูดเบา ฮ่าฮ่าคุณยายยังอยู่กับหนูเสมอค่ะ ป้าสีก้าวถอยหลัง แต่หลังของเธอกระแทกกับผนังห้องเย็นเฉียบ เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านหน้าต่างแตกบางบาน ม่านผ้าสีซีดปลิวอย่างไม่มีทิศทาง ขิมยังยืนนิ่ง แววตาเปล่งประกายวาววับ แต่ไม่ใช่แววตาของเด็กธรรมดา เธอเดินเข้ามาใกล้ช้า ฮ่าฮ่าเสียงรองเท้ากระทบพื้นดังก้องในห้องที่เงียบงันหนูสัญญากับคุณยายแล้วค่ะว่าจะไม่ให้ใครแยกเราออกจากกัน เสียงของขิมเยือกเย็นราวกับไม่มีอารมณ์ ป้าสีพูดอะไรไม่ออก ลำคอแห้งผาก หัวใจเต้นทีรัวจนเจ็บหน้าอก เธอกวาดตามองหาทางหนี แต่ขิมขวางประตูไว้ เธอยืนนิ่งยิ้มไม่เปลี่ยนลุงถวิลรู้ด้วยค่ะ เสียงขิมกระซิบใกล้ขึ้นอีกเขาบอกว่าถ้าเรารักใครจริงเราก็ต้องรักษาเขาไว้ตลอดไป ป้าสีหันขวับไปมองร่างหญิงชราอีกครั้ง ตอนนี้ดวงตาที่เคยเบิกโพลงกลับหรี่ลง เหมือนกำลังจ้องเธอตอบกลับมา เสียงกุกกักดังขึ้นจากใต้พื้นห้อง เหมือนบางอย่างขยับตัว ขิมเงยหน้าขึ้น สูดลมหายใจเข้าเต็มปอด แล้วพูดด้วยเสียงแผ่วแผดตอนนี้ถึงตาของป้าบ้างแล้วค่ะ ป้าสีเบิกตากว้าง หัวใจแทบหยุดเต้น เสียงกุกกักใต้พื้นดังกระชั้นขึ้น เหมือนบางสิ่งกำลังคลานออกมาอย่างช้า ฮ่าฮ่าขิมหมุนตัว เดินไปที่มุมห้อง หยิบกล่องไม้เล็กๆขึ้นมา กล่องเก่าฝุ่นจับหนา มีรอยขีดเขียนลายมือเด็กว่าของสำคัญ เธอเปิดกล่องนั้นต่อหน้า ข้างในมีเส้นผมยาวสีดอกเหลา กำไลข้อมือเก่า ฮ่าฮ่า และภาพถ่ายขาวดำขาดมุม ในภาพเป็นคิม ลุงถวิล และหญิงชราผู้ตาย แต่ที่ทำให้ป้าสีขนลุกซู่ คือภาพอีกใบ เป็นภาพของเธอ ยืนยิ้มอยู่หน้าบ้านหลังนี้ ทั้งที่เธอไม่เคยถ่ายรูปนั้นมาก่อนเลย คุณยายบอกว่าป้าสีน่ารักดี คิมพูดด้วยรอยยิ้มไร้เดียงสา แต่แววตายังเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เสียงใต้พื้นเงียบลงทันที ตามด้วยเสียงเคาะเบา ฮ่าฮ่า เหมือนเล็บกระทบไม้3 ครั้ง ชัดเจน ถี่ถ้วน จงใจ คิมหันกลับมามอง เขาพร้อมแล้วค่ะ เธอกระซิบแผ่ว ทันใดนั้น ประตูห้องก็ปิดดัง ปัง หน้าต่างสั่นไหวอย่างรุนแรง อากาศเย็นเยือกตีตลบเข้ามาในห้อง ป้าสีพยายามวิ่ง แต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เธออ้าปาก แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา คิมยื่นมือออก จับมือป้าสีเบา ฮ่าฮ่า ผิวเธอเย็นเฉียบ เย็นยิ่งกว่าน้ำแข็ง อย่ากลัวนะคะ เสียงเธออ่อนโยนเหมือนเด็กที่กล่อมตุ๊กตา เด็กคุณยายแค่อยากมีเพื่อนเพิ่มอีกคนเท่านั้นเองค่ะ ป้าสีตัวสั่นเทา มือที่ถูกขิมจับไว้เย็นจนชา เธอพยายามดึงกลับ แต่แรงของเด็กหญิงน่าประหลาด แน่นราวกับกรงเหล็ก เสียงเคาะใต้พื้นกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ดังขึ้นชัดเจนและเร็วขึ้น ตึกตึกตึก ขิมหลับตา เอียงศีรษะเหมือนฟังเสียงอะไรบางอย่าง จากนั้นก็ยิ้ม ยิ้มกว้างจนป้าสีเห็นฟันน้ำนมเล็กๆทั้งแถวคุณยายบอกว่าป้าสีต้องอยู่ที่นี่นานๆ เธอพูดชัดถ้อยชัดคำอยู่ด้วยกันตลอดไป พื้นห้องเริ่มสั่นไหว ฝุ่นปลิวกระจาย กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงราวกับซากศพถูกรื้อขึ้นจากใต้ดิน ป้าสีพยายามร้อง แต่เสียงกลับหายไปในลำคอ เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นบีบคอเธอไว้ คิมยังยืนอยู่ตรงนั้น ริมฝีปากพึมพำเหมือนท่องบทสวด แต่เป็นภาษาที่ป้าสีไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงเหมือนกระซิบ หลายเสียง ชายหญิง เด็ก ประสานกันในความมืด ภาพรอบห้องเริ่มบิดเบี้ยว ผนังเปลี่ยนเป็นสีดำ ภาพถ่ายบนฝาผนังเริ่มลุกไหม้โดยไม่มีไฟ คิมก้าวถอยหลังช้า ฮ่าฮ่า ปล่อยมือของป้าสี และพูดว่าคุณยายจะมาหาแล้วค่ะ ขณะนั้นเอง พื้นห้องใต้เท้าป้าสีก็เปิดออกช้า ฮ่าฮ่า เหมือนฝากลองศพเก่า เสียงร้องสุดท้ายของเธอหายไป ถูกกลืนลงในความมืดสนิทที่ไม่มีใครได้ยินอีกเลย ภายในความมืดใต้พื้น เสียงหายใจที่ของป้าสีดังก้องสะท้อน แต่ไม่มีใครตอบกลับ ไม่มีแสงสว่าง มีเพียงกลิ่นอับชื้น กลิ่นดินเปียก และกลิ่นเน่า เธอพยายามคลำหาทาง ปลายนิ้วสัมผัสกับผนังไม้ผุพัง บางจุดลื่น เย็น เหมือนมีของเหลวบางอย่างซึมออกมา เสียงกระซิบยังคงดังอยู่รอบตัว แต่อย่าไปอยู่ด้วยกันก่อน อีเธอเห็นแล้วเธอต้องอยู่ เพื่อนใหม่ของเรา ป้าสีกรีดร้อง แต่เสียงของเธอเหมือนจมหาย ไม่สามารถลอดออกไปยังโลกภายนอกได้ ในห้องข้างบน ขิมนั่งเงียบ บนเก้าอี้ไม้โยก อุ้มตุ๊กตาตัวเก่าไว้แนบอก เธอพึมพำเบา ฮ่าฮ่าคุณยายคงดีใจตอนนี้หนูมีเพื่อนเพิ่มอีกคนแล้วค่ะ เงาของลุงถวิลยังอยู่ที่เก้าอี้หน้าบ้าน ดวงตาเขาจ้องไปที่สวน นิ่งเฉย ไร้ชีวิต ในมือเขาถือภาพถ่ายใบใหม่ เป็นภาพขาวดำที่มีขิมยืนอยู่ข้างป้าสี ทั้งสองคนยิ้มให้กล้อง ภาพนั้นเปียกชื้น มีรอยนิ้วเปื้อนดินจับอยู่มุมล่าง และในเงาหลังบ้าน เสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิงดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ มีเสียงหัวเราะอีกคนหนึ่ง แผ่วเบา แปลกประหลาด และเยือกเย็นจับใจ เสียงหัวเราะประหลาดนั้น ดังก้องไปทั่วสวนหลังบ้าน เหมือนมาจากใต้ดิน เหมือนมาจากอีกโลกหนึ่ง ขิมยังนั่งโยกตัวเบา ฮ่าฮ่าแสงแดดเย็นเฉียบส่องทะลุใบไม้ ทอดเงายาวมืดดำบนผืนหญ้า ตุ๊กตาในอ้อมแขนของเธอ ตอนนี้มีรอยเย็บใหม่ที่หัวใจ รอยเย็บหยับๆด้วยด้ายแดง เหมือนเย็บบางอย่างที่ขาดออกกลับเข้าด้วยกัน ประตูห้องด้านในบ้านเปิดออกอีกครั้ง ลมหอบหนึ่งพัดผ่านพาเอากลิ่นเน่าเก่าแก่ลอยออกมา ลุงถวิลยังคงนั่งเงียบ แต่ริมฝีปากของเขากระตุก เหมือนพึมพำคำอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครฟังออก กล่องไม้เล็กๆที่ขิมถือก่อนหน้านั้น ถูกวางไว้บนโต๊ะใกล้รูปถ่าย และตอนนี้ มีภาพใหม่เพิ่มขึ้นอีกใบ ในภาพนั้น เป็นผู้หญิงสูงวัย ยืนยิ้มแข็ง ฮ่าฮ่าตากล้องคือเงาดำข้างหลัง มือของขิมแตะกรอบรูปเบา ฮ่าฮ่าเธอพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แต่เต็มไปด้วยความเย็นชา โกป้าสีจะไม่เหงาอีกต่อไปอนุสัญญาว่าจะดูแลทุกคนเหมือนที่คุณยายเคยทำ สายลมพลันเงียบลง บ้านทั้งหลังเหมือนหยุดหายใจ แม้แต่นกในต้นไม้ก็ไม่มีเสียงร้อง จากนั้น ประตูห้องใต้บันได ที่ไม่เคยมีใครเปิด ก็เริ่มส่งเสียงดัง กึก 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 เหมือนบางอย่างกำลังจะออกมาอีกครั้ง ประตูใต้บันไดสั่นไหว เสียงดังกึกกึก แรงขึ้น เหมือนบางอย่างด้านในกำลังข่วนหรือทุบ ขิมลุกขึ้นจากเก้าอี้ไม้โยก ดวงตาเธอเป็นประกาย เต็มไปด้วยความตื่นเต้นเหมือนเด็กที่รอของขวัญ เธอเดินไปหน้าประตูนั้น ยื่นมือลูบลูกบิดเบา ฮ่าฮ่า ราวกับลูบหัวตุ๊กตาตัวโปรด เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีก คราวนี้ไม่ได้มาจากใต้พื้น แต่มาจากกำแพงรอบๆ บ้าน โอเปิดให้เรา ก็ปล่อยเราออกไปถึงเวลาของเราแล้ว เงาของขิมทอดยาวบนพื้นไม้ แต่เงานั้นไม่ได้เคลื่อนไหวเหมือนร่างเธอ เงาขยับช้ากว่า เหมือนมันมีชีวิตของตัวเอง ขิมกระซิบเบา ฮ่าฮ่าหนูรู้ว่าพวกเขารออยู่ แต่พวกเขาต้องใจเย็น จากนั้นเธอก็หันไปมองภาพถ่ายบนผนัง ภาพของป้าสีที่ถูกแขวนไว้เรียบร้อย กรอบรูปมีคราบดินเปื้อนมุมล่าง และมีชื่อสลักไว้ด้วยลายมือเด็ก เพื่อนของคุณยาย ลุงถวิลลุกขึ้นช้า ฮ่าฮ่ามือเขาถือกล่องไม้เล็กอีกใบ กล่องนี้ใหม่กว่าเดิม และยังปิดสนิท คิมเดินมาหาเขา รับกล่องนั้นมาไว้ในอ้อมแขน เธอหันไปยิ้มกับลุง ก่อนพูดว่าคืนนี้เราจะมีแขกอีกคนค่ะ ลุงถวิลพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่าราวกับยินยอมโดยไม่ต้องถามอะไรอีก จากนั้น เสียงโทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้น เสียงเรียกเข้าเก่า ฮ่าฮ่าแหลมสูงจนขนลุก คิมหยิบหูโทรศัพท์ขึ้นมาแนบหู เธอนิ่งฟังครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดว่าค่ะเดี๋ยวหนูจะไปรับเธอมา แล้วเธอก็วางสาย หันไปมองหน้าลุงถวิล พร้อมรอยยิ้มที่กว้างกว่าเดิมเด็กผู้หญิงคนใหม่จะมาเล่นกับหนูคืนนี้ค่ะ เธอชื่อแพรอยู่บ้านถัดไป ลุงถวิลไม่พูดอะไร เพียงแค่เดินกลับไปนั่งที่เก้าอี้ไม้โยก โยกเบา ฮ่าฮ่าตาเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงเย็นย่ำของยามเย็นเริ่มโรยตัวลงบนสนามหญ้า คิมเดินไปที่ชั้นวางของในมุมห้อง หยิบตุ๊กตาตัวเล็กอีกตัวขึ้นมา ตุ๊กตาใหม่เอี่ยม แต่ตรงหัวใจ มีรอยปักเป็นชื่อว่าแพร เธอกอดตุ๊กตาแน่น สายตาจ้องตรงไปยังประตูบ้าน ด้านนอก ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี เมฆดำทะมึนเคลื่อนเข้ามาช้า ฮ่าฮ่าลมเย็นพัดผ่านพงหญ้า มีเสียงกระซิบแผ่วเบาออยมากับสายลมเธอกำลังมาเธอกำลังเดินมาเมื่ออีกไม่นาน คิมวางตุ๊กตาลงบนเก้าอี้ไม้เล็กตัวหนึ่ง ข้างเก้าอี้ของคุณยาย จากนั้นเธอก็เดินไปยังชั้นบน เปิดประตูห้องที่เคยมีร่างคุณยาย ห้องมืดสนิท แต่คิมดูไม่กลัวเลยแม้แต่น้อย เธอหยิบผ้าปูใหม่ สะอาดสีขาว แล้วปูลงบนเตียง จัดหมอนจัดมุม เรียบร้อย เธอพูดกับความว่างเปล่าคืนนี้หนูจะให้แพรนอนที่นี่นะคะหนูสัญญาว่าจะดูแลเธอเหมือนที่หนูดูแลคุณยาย ทันใดนั้น เสียงกระดิ่งหน้าบ้านก็ดังขึ้น กริ๊ง กริ๊ง ช้าและชัดเจน คิมยิ้ม เดินลงบันได เปิดประตูบ้าน เด็กหญิงอีกคนยืนอยู่หน้าประตู ผมยาวรวบเป็นเปีย มือข้างหนึ่งถือถุงขนม ดวงตาใสซื่อ เธอคือแพรแต่แม่บอกว่าให้เอานี่มาให้ค่ะ แพรพูดพร้อมยื่นถุงขนมให้ คิมยิ้มหวาน รับถุงไว้ แล้วเบี่ยงตัวเปิดประตูออกกว้างขึ้น เข้ามาสิไอ้หนูรอแพรอยู่เลย แพรมองเข้าไปในบ้าน ภายในเงียบสงัด มีแสงไฟสลัวจากโคมเก่าแขวนเพดาน กลิ่นหอมจางๆของขนมไทยลอยออกมา เจือด้วยกลิ่นบางอย่างที่เธอไม่คุ้น คิมยิ้มไม่หุบ ยื่นมือออกมา เข้ามาเลยแพรจะได้เจอคุณยายด้วย แพรขมวดคิ้วเล็กน้อย ไอ้แม่บอกว่าคุณยายของคิมเสียไปแล้วนี่ค่ะ คิมยังยิ้ม แต่ดวงตาไม่ไหวติงแต่ก็ใช่ค่ะแต่คุณยายยังอยู่ที่นี่เสมอ เสียงเก้าอี้ไม้โยกดังเอียดเบา ฮ่าฮ่าแพรชะงัก เหมือนมีเงาเคลื่อนผ่านข้างหน้าต่าง คิมจับมือเธอเบา ฮ่าฮ่าเอาไปข้างบนกันนะแพรจะได้เลือกตุ๊กตาด้วย แพรลังเล แต่ก็เดินตาม มือของขิมเย็นกว่าที่เธอคิด เย็นจนรู้สึกสถาน บันไดไม้ส่งเสียงกรอบแกรบ ทุกก้าวเหมือนลั่นไกบางอย่าง บ้านทั้งหลังเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง เมื่อถึงชั้นบน ขิมเปิดประตูห้องนั้น กลิ่นเย็นชื้นพุ่งใส่หน้าแพรทันที ห้องทั้งห้องเหมือนถูกแช่แข็งด้วยความทรงจำ ภาพถ่ายหญิงชรา ชุดนอนพับไว้อย่างเรียบร้อย ตุ๊กตาวางอยู่เรียงราย แต่ทุกตัวมีรอยปักที่หน้าอก ชื่อของใครบางคน คิมหันมายิ้ม แพรอยากเลือกตัวไหนก็ได้นะแต่หนูเตรียมไว้ให้แพรตัวหนึ่งแล้วล่ะ เธอเดินไปหยิบตุ๊กตาที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ ยื่นให้แพร แพรรับไว้ แต่ทันทีที่มือแตะลง เธอก็รู้สึกถึงความเย็นจัด เย็นเหมือนน้ำแข็งในฤดูหนาว และแล้ว เสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง รอบๆ ห้อง รอบๆ ผนัง ในหัวของเธอเองไปอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน อย่ากลับบ้านเลย เอเธอเหมาะจะอยู่ที่นี่ แพรตัวแข็ง ขยับไม่ได้ คิมยิ้มกว้าง เอื้อมมือมาแตะไหล่เธอเบา ฮ่าฮ่าคืนนี้หนูจะเล่านิทานให้แพรฟังก่อนนอน เรื่องของคุณยายกับเพื่อนอีกหลายคนของหนู แพรพยายามหายใจลึก แต่ลมหายใจกลับขาดห่วง บรรยากาศในห้องนั้นเริ่มหนักอึ้ง เหมือนอากาศกำลังจะถูกบีบจนหมด เธอก้มมองตุ๊กตาในมือ เห็นชื่อของตัวเองถูกปักไว้ด้วยด้ายแดง อแพร ตัวอักษรเบี้ยวๆแต่ชัดเจน ดวงตาของตุ๊กตา ดูเหมือนกำลังจ้องมองตอบ ไม่ใช่แค่ด้ายกับผ้า มันมีบางอย่างอยู่ข้างใน คิมเดินอ้อมไปด้านหลัง หยิบกล่องไม้ใบหนึ่งออกจากตู้เก่า วางลงตรงหน้าของแพรวันในนี้มีของขวัญให้แพรด้วยนะ เสียงเธอแผ่วเบา แต่น้ำเสียงแน่วแน่เกินเด็กวัย10 ขวบ แพรลังเล แต่ก็เปิดกล่องนั้นออก ทันทีที่ฝาเปิด กลิ่นแรงแปลกประหลาดก็ลอยออกมา ในกล่อง มีเศษผมสีดำคลับมัดเป็นปอย ชิ้นผ้าขาดวิ่นเปื้อนคราบสีน้ำตาล และกระดาษแผ่นเล็ก ที่เขียนด้วยลายมือสั่น ฮ่าฮ่าไอเธอเป็นคนต่อไป แพรโยนกล่องทิ้งทันที ลมหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอหันกลับจะวิ่งหนี แต่คิมยืนขวางไว้ รอยยิ้มจางหายไปจากใบหน้า เหลือเพียงแววตานิ่งสนิทแพรต้องอยู่ เสียงของเธอไม่ใช่เสียงเด็กอีกต่อไป มันเย็นชา มันคง เต็มไปด้วยบางสิ่งที่อยู่เหนือวัยของเธอ ทันใดนั้น ไฟในห้องดับลง เสียงหัวเราะแผ่วๆดังขึ้นรอบตัวอยู่กับเราตลอดไป เอไม่มีใครกลับออกไป เสียงประตูห้องปิด ปัง พร้อมกับเสียงลมหายใจอีกคู่หนึ่ง ดังขึ้นใกล้หลังแพร เย็นเยียบ และแผ่วเบาราวกับอยู่ในความฝันที่ไม่มีทางตื่น เช้าวันถัดมา แสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ่านม่านไม้ไผ่เก่า หมู่บ้านยังคงเงียบสงบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หน้าบ้านของลุงถวิล เสียงเก้าอี้ไม้โยกยังดังเอ็ดอาชา ฮ่าฮ่าเขานั่งอยู่ตรงเดิม ดวงตาเหม่อมองออกไปไกล เหมือนไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลง คิมเดินออกมาหน้าบ้าน เธอสวมชุดเดรสสะอาดตา อุ้มตุ๊กตาตัวใหม่ไว้แนบอก ตุ๊กตาตัวนั้นปักชื่อแพรที่หน้าอกด้วยด้ายแดง เธอยิ้ม นั่งลงข้างลุงถวิล สายลมพัดเบา ฮ่าฮ่าเสียงหัวเราะแผ่วเบาออยมากับอากาศ คิมเงยหน้ามองท้องฟ้า ก่อนจะพูดเบา ฮ่าฮ่าอนุสัญญาว่าจะดูแลทุกคนที่เข้ามา เธอก้มมองตุ๊กตา แล้วกระซิบเบาๆเหมือนกล่อม ที่นี่ไม่มีใครต้องจากไปอีกแล้ว ภาพค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงเสียงเก้าอี้โยก เสียงลมหายใจของใครบางคน และเสียงกระซิบจากเงามืดในบ้านหลังนั้น ที่ยังคงดำเนินต่อไป ไม่มีวันสิ้นสุด